หนึ่งผลวิจัยที่น่าสนใจมากครับ เป็นผลวิจัยจากทางกรุงเทพโพลหรือศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับที่ไปสอบถามเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวต่างชาติครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ในช่วงที่มีการใช้กฎอัยการศึกครับ ซึ่งคำถามข้อแรกครับที่เขาได้สอบถามไปยังเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยก็สอบถามครับว่าเอ๊ะคิดอย่างไรที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทย และทำไมถึงเดินทางมา คำตอบที่ได้ครับค่อนข้างน่าสนใจมาก 72.9%ครับบอกเลยว่าตั้งใจที่จะมาท่องเที่ยว 21.6%ครับบอกว่าทำงานทำธุรกิจ ส่วน 5.5%เนี่ยบอกว่าเยี่ยมญาติเพื่อนแล้วก็คนรัก แสดงให้เห็นว่า 72.9%เนี่ยไม่ได้ห่วงเรื่องของกฎอัยการศึกมากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนคำถามต่อไปที่สอบถามครับก็ถามว่ามาเที่ยวเมืองไทยเพราะอะไรครับ ซึ่ง 20.7%ครับบอกครับว่าวัฒนธรรมไทยและก็ประเพณี 17.6%บอกว่าทะเลและก็ชายหาด ส่วน 16.1%ก็ให้เหตุผลครับว่ามาช้อปปิ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ราคาข้าวของสินค้า ราคาโปรโมชั่นของห้างขายปลีก ห้างขายส่งต่างๆเนี่ยมีราคาถูกก็เลยแห่กันมาช้อปปิ้งกันใหญ่ครับ ส่วนข้อที่ 3 ครับก็ถามว่าการที่มีการประกาศผลอัยการศึกเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจมาเที่ยวหรือไม่ 70.1%ครับบอกว่าไม่ส่งผลกระทบ 29.9%ครับบอกว่าส่งผลกระทบ ข้อต่อไปก็ถามว่าเรื่องไหนครับที่อยากจะให้ประเทศไทยปรับปรุงแก้ไขมากที่สุด ซึ่งคำตอบออกมาน่าจะตรงกับใจของคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านครับ 22.3%บอกเลยเหล่าบรรดารถโดยสารแท็กซี่ตุ๊กๆเนี่ยราคาแพง อยากที่จะให้ปรับปรุงแก้ไขให้ถูกลง 15.7%ครับบอกว่าปัญหาการจราจรติดขัด 12.7%บอกว่าเป็นปัญหาการสื่อสารภาษาอังกฤษของคนไทยครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆก็น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเข้าสู่ AEC หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอย่างเป็นทางการแล้ว ถ้าภาษาอังกฤษเรายังเป็นปัญหา เราอาจจะแพ้คู่แข่งคนสำคัญเราอย่างฟิลิปปินส์หรือว่าอินโดนีเซียได้ครับ ส่วนคำถามครับว่าอยากจะให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยมาประเมินครับว่าคะแนนเต็ม 10 ถ้าเกิดมาเที่ยวประเทศไทยจะให้เกรดหรือจะให้คะแนนสักเท่าไหร่กัน คะแนนเฉลี่ยนะครับที่เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวตอบเนี่ยอยู่ที่ 7.7 คะแนนครับจาก 10 คะแนน ซึ่งถือว่าดีขึ้นนะครับเมื่อจากครั้งก่อนที่มีการวัดตอนเมษายนปีที่ผ่านมา ตอนนั้นคะแนนอยู่ที่ 7.65 ครับพอวัดครั้งนี้เพิ่มขึ้นอีก 0.05 มาเป็น 7.7 คะแนน ส่วนคะแนนในหมวดที่สูงที่สุดนะครับเป็นหมวดของศิลปะวัฒนธรรมและประเพณีครับที่เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวเนี่ยให้คะแนนสูงถึง 8.4 คะแนน ส่วนคะแนนหมวดที่ต้องบอกว่าต่ำที่สุดก็คือความพึงพอใจในคุณภาพอากาศ ซึ่งอยู่แค่เพียง 6.75 คะแนนเท่านั้นครับ ส่วนคำถามที่ได้สอบถามต่อว่าแล้วเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงนี้เขาจะเดินทางกลับมาเที่ยวในเมืองไทยอีกหรือเปล่า 91.8%ครับ เกือบร้อยเลยนะครับ บอกเลยครับว่าจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีก และ 93.1%บอกด้วยครับว่ายังจะแนะนำให้เพื่อนคนอื่นมาเที่ยวเมืองไทยต่อด้วยครับ